มาได้จะพิษห้องไปเลยห้องนะถ้ามาเนี่ยแมลงนี่นะ
ไผ่ใครอยากฟังธรรมะเฮือไปฟังดูเจ้าเทศ ถ้าไผ่ใครฟังแบบกิเลสตัณหาได้มาพอพานีเพ
แรงมาซ้ำหาอีก
โอ้ยยะมันม่วนนี่พี่เหยต่ออายุเขาได้สิบปีก่อนเจ้า
เอาอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
คะแนนพี่เลี้ยงเอามันเซยเนอะ เตรียมตัว
ลอน นะ
เซย
อีน้อยไปไกลแม่เลืองนะบัดเนานะมาเจอไก่เงาลูกโพเทาตากูไอจะลองทำละคุณลุงนะคุณปู่เก็บมาดื่มพันในคำบางอันสักตัว
วันนี้ล่องแล่งลูกเลิงปอยพบกับมดตะน้อยลูกลุงลังตีกันแน่นอนนะวัดเวรุวัน
น้องแก้ว อีนายไปไกลแม่เลืองละบะเนาละมาเจอไก่เงาลูกโพเทาตากู ไอจะลองถามคุณลุงนะคุณปู่เก็บมาเดิมพันก็ได้ตึงต่อตึงลองนะก่อนว่าตัวนายไปไกลก็เจ๊งตีปั้งมาจากเข้าบ้านนะกับไก่แม่สาดีดขึ้นตะบนเดือดร้อนแก่นตาหือโล่งบางขาน้ำมันแตกน้ำฟง
ไก่ปูจงตัวนี้สวงแต่ เดือนเงาเพชรลอ
เปิ้นว่าละไก่ดีมาปะใส่ไก่เนียนจนบนสังเวียนบะไก่เปื้อนก็ไก่ตัว ตีดนี้ก็นำมาได้ปูฟันเอาจนแหลกเดือก้อยมันแหกกระเดือมันแหลกเข้าวางขาบัดใจดำมันจะดีดกะนากะกะกะตากะเดือนะปักนะวังนะคากะตากะเลือกกะตาค้างละปูหมนดังเด้งหัวแรงนะห่างเป็ดอาโจรไก่ผู้เล็กมาจากบ่อสร้างไปโจรตีหน่อยมันตึงมาปูนะสามน้ำตาจังบอดเดียวมัวฟางปูหมนนางแดงนางหัวแรงนางห่างนะเป็ดตะโจรนะไก่นะปูเล็กนะป่อมันมาจากเจียงเสียนไปโจรตีหน่อยตึงเอาเดือดแตงที่คนบัลล้อมนะพอแผมตัดที่เก้าขา จะนั้นนาโคนงามอีนายแม่ยิงมันเป็นต่อ นี่ละนะ ก่อนละบะเป้ก็กัน
สู้แต่กับบัดเดียวเนี่ย
เออเตะกันเว้ย
อย่างซอไม่ยิงก็สู้บัดถอย วันนี้ถ้าเจ้าบัดแน่จริงบัดลูกแม่แตงมาซอแม่ริมเนอ
นายมอนจะกี่แบบกายไทยก็ว่าตีกายแบบภาพหน้าให้ไปกายน้ำพาอย่าเตะถอยเตะถอย
ตู้
น้องเป็นไก่ดีเสิร์งเหล่า ปะกอยเตะหอยเตะหอยจะลุกมอยในสิน จะนั้นละคนงามกับเดียวใกล้สันกลางแล้วมันจะโดนมอมมิน นี่ละนะ คนละบาเป้ก็กัน
ตัวก็มีดีเปิ้นก็มีดีลองกันสักน้ำหน่อยเนาะ
เออ ข้างล่างก็หามลงแล้วกันเนาะ ไปยังเจ้าปีปะโล
นาย
อ่าน โอ้โหก่อนจะไปจ้าสวย
เมื่อตะคืนวันว่าเจ้าแก้ผ้านอนรับฝันว่าไอ้มานอนกับเอามือมาจับหลังเตาสะดุ้งตื่นฝันไปฝันเงาฝันว่างูเห่าบูนเข้าวางคา
เอาหน่อยมาเนี่ยให้ออกเข้ามา
โอ้ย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 
เอางูเห่าตัวนี้อย่ามาหลอกหยับหยับว่ะ
ตัวใหญ่แม่เขียวก็เด้อเด้อเด้อ เจ้าเฮยก้นก้าวกันนาบังคาเจ้ากระเบอถ้าอายได้เจอน้ำลายเฟ้อเต็มปากตึงใหญ่ตึงหนาเต้าฝ่าเอฟมาของอายเต้าแสกน้องบุญดีไข่ลองไข่เอาเสาธงมาแกว่งลงน้ำบ่อพันนี้จะขอต่อลากห้าตุบสองบาห้าบักมุกบึดยุบมืดปองใหญ่เหลือสักมองกูก็ลองมาแล้ว
แหละแต่ไอ้นี่มามุมเนาะแหลมเปียบ
ฮะ เฮ้ย
เข้าหมอขนาด
โอ้พี่เลี้ยงมาช่วยอายปากเฮ้ย
พ่อยังโง่พ่อยังโง่เขียวอ่ะ
แล้วจะจวนปอควงโหล
พ่อควงลอยโอ้
ห้ามปิ้นวาสนาเจ้ามันมาห่างกิบยือวิทยือวิทละมันกะยังบะถึงสาวสวยย่างฉันนะอ้วบอันติ่งตึงนอนตัวเมื่อคืนจนพ่อลืมเมื่อเจ้าวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา
ละมา
อยากกระซีเปียดกายกระแสะและเอามือแม่ไว้ตรงหัวเนา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลยพอหน้าตาไอ้ก็ยังสอนรามพอเครื่องกลางน้องปอบะเฮยเก้าหัวที่จะไล่ตัวไปเกยกันบะใจกระเทยอย่าปั่นฮือดงโก
อืมกระเทยกะกระเทยกะ
จะนั่นกาหนอใครได้เมียแจ้งชอวันนี้ได้แน่
แหละ
นี่อ่านละนอชัยวัดแจ้งโซละตัวจะตาบะตา
โอ้ กำลังมาได้เมียมคนกันเนาะ
เอ็นแล้ว เป็นว่ามีเมียแล้วโลนี่
มามีจ้าโอ้เล่นมาได้
นายมอนมีเมี แล้วน้องก็จะรักถึงน้องอกหักและรักษาไม่หายอย่าคอยคุณเสียจนเมียคนตายเข้าเมียเมื่อใดโทรมาบอกข้าเจ้า จุกลอยจุกลอยใครหันนะบอยละไอจะน้อยจะใหญ่ นี่อ่านละน้องใครได้เมียแจ้งซอเหลวมาตังเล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 
เฮ้ สุเขาเนี่ยมันนักเกนะเนาะ
ยักแกอย่างใหญ่
มาต้องมาถามหาน้ำบวยให้นะเนาะ
ฮะ
คำเดียวก็พอด้วยก่อน
เออเออได้กับพ่อมัน
ยวาม
โอ้ไม่วาง อ๋อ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  ข้าไปกินน้ำเย็นบ้านแกกะเป็นลากไปบ้านปกกำนอนนี่ค่ะ
อันนี้งานแล้วการพันนี่นะแม่แต่งมาได้นะหานะแกมาแดงนี่ลายปีงาดีดักอย่ามางาเซ็กซี่อย่าพูดดีงานาครับไอ้พูดดีนะใครจักนะเอาเขนะมาทำ
อะไร อย่าไปกับแขนน้อง
ยัง
แกนอย่าขอโอ้ย
เอ็นคอมบะ ใกล้ใกล้สองปีงาตีนแล้วนี่ตัวมันดำนะขึงตึงอะตุ้ยแก้มนะปอกึงอะตึงบอกงามาซ้ำกา
อ๋อ
ไปบะปอกอะนามีกานะขี้ขากนะพอไปงะตั้งปากกะยังทำมาเจียงดาวที่หูตัวก่อนนาขี้ตาในละก็แจ๊กกะตึงบอกงามันเต็ดเล็กละพอยังป่าบางหาวมาปะนะวันนี้น้องจนปอเป็นสาวพอตั้งใดก็ข่าวปนเยือกหนาวเยือกคอน
เอ๊ะประเดี๋ยวนี้ สัญญกรรมมันมีนักก็สีดพ่องกะไอ้
เลย กันแล้วจะจวนเอาแม่ เจ้าเคน
จวนน้องไปไหน
ชาเบียจางก็ไม่เลี้ยงปันตนะ
เอ๊ะแหละ
ลาน ปอง กู ทองก้อยแข็ง
เฮ้ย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 แทงยังแทงยัง
แล
แทงยัง
ง ดาน
ตึงมันผสมกันมากิ่งทองใบยกมันมาปนบัดตกกะสองก๊อกมันแห่ขอเฮือสมกันมากิ่งใบตำแย่เต็มใจนักแกน้องกะตึงไข่ใดถ้าไออยู่ครบจะไปจุ้ยเก่าถ้าไอมีเฮาจะไปจุ้ยใส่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 
แฮ่แหละ อีกะ เฮาแต้มมี มีก็มาเฮ็ดอะ
ไว้ ละนะ
กับปีน้องนามีกานามีงานวันนี้ขอตัวไอ้พี่มานั่งซอกลางทามซ้ำนามาปะใส่ตัวในงามนะสัตว์ต่างเฮ ว่าโกกนปะลั่นคึกกะตะกี้กะมาตัวจ้างปีสี่สามารถต้นมาถึงกลางทางต้องสะดุดนะดังปึก
อันเนาะ อันละ
แมวกับหัวปาบมากับหัวปกน้ำมันก็ตึกกะตีอันนะของลำ
แน่นอนกะ มันไปปล้นปากแมวไปไหน
ก็เป็นวาสนานะของข้างอาจารย์แล้วมาปานาแม่แก้วละแม่มอนตาคำนานาวันนี้ก็เตือนไข่งมมาไข่งามฮีนาคนกับเหียสักเล็กสักน้อยมานาวันนี้ไปดีงใจงาดีแน่อกเจ้านะแม่นะกุ้งนะบกแล้วเขาจะซอกคำเรียบร้อย
เจ้า อีกาสู้ไปเลยเนาะ
เอาไปเลยเออจวมมาจุ่มจิ้ม
กับมันมายุบมือกำลายกับมามือก้อยแล้วมันมายุบก้อยก้อยมันจะไปเป็นยังเขาว่ายุบมือแล้วมาเป็นสื่อสัมพันธ์ละจะยุบจะกำของน้อยของใหญ่เปิ้นว่าพีกเพชรนี่มันมีเมืองยองเปิ้นว่าคนนะเขาปอนะเกิดต้องเชียงใหม่แต่กำใดว่าใครยุบใครใส่กระเดียวของตัวจะใกล้จะปอ
โอ้อยู่อีพวกก้อยอยู่ฮะนะเฮ้ย มันฮ้อนมาอย่างน้องพานี่เฮ้ย
กับมันว่าอยู่คนเดียวมันอะยังมางอมบ่มีกู้ก็มายังมังอ้อมนักหนาน้ำตาน้องอับสองแก้มสายลมเยี่ยมพัดผ่านมา
เอ้า
นาฬิกาบ่งบอกเวลาเอ้านาฬิกาบ่งบอกเวลา
อย่าง กาลบงบอกเวลา
ย้ำเตือนว่าโดมวางขาได้เล
แต่ว่า
ย ถ้าใจดังบนมาโดมดังลุ่มอย่าโดมเลยมึงเฮ้ย
ละเมียยังได้ก็ว่าไปงะโจรหมดแล้วก็ตะวันละปะโถก็ตึงบะโคกเจอกันนะไอ้ก็จะอ้วนที่เรื่องน้ำมันมันตึงงมตึงสวมตึงเข้าตึงอะศอกกะตึงนะกอดกะตึงอะแตงกะตึงอะตบกะตึงอะตีกะตึงนะไอ้กะตึงอะดีกะตึงนะก้างกะตึงงอกตึงขวัญกะตึงขิดกะตึงหยิกกะตึงหยอกกะตึงสุกกะตึงชอบกะตึงหยอกกะพอดี
เฮ้ย ไอ้ไปอันน่ะ ไอ้ ไอ้แม่ โอ้ยไอ้อย่างควายน้อยลูกกินโนแม่มันแม่พอรู้ อุ้ยอุ้ย
กะตึงตบกะตึงต่อยกะตึงซอยกะตึงยุบกะตึงแตงกะตึงสุกกะตึงลุกกะตึงหนีกะตึงล้วงกะตึงควักกะตึงซอกกะตึงจีกะตึงให้กะตึงดีกะตึงปีกะตึงก้อยกะตึงโลกกะตึงอะทำกะตึงอะดำมาตึงนะขาวกะตึงอะสั้นกะตึงอะยาวกะตึงหลอกกะตึงเลย
ว่าไปเลยเนอะไอ้
จีบ
ไอ้วะนะ
อะไรดำ
กะตึงยนกะตึงควิดกะตึงติดกะตึงแปดกะตึงเจ็บตึงแสบตึงเอาเน็บตึงหำพี่น้องป่าไผ่ปั้นมากันนามาฟังนะไอ้จะสอนลึงลังละเอาหัวมันสุดขีดตึงสวกกะตึงอะสุกกะตึงอะบกกะตึงอะลุยอะตึงอะห้องอะตึงอะหุยอะตึงอะมุยอะตึงมีดป้อนแปลงผ่ามซ้อมวันนี้ปัจจัยกีดกีดหาจะดูตั้งดีเวทีมา
อ่านี่นี่คว้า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  โอ้ เฮ้ย
เฮ้อ
เอาน้ำเหลือเฮ้ย
เฮ้อ เอาเบ่ป่ะเอาบ่ป่ะ
เอามาเอามา ชอบชอได้ดีมึงอ่ะ
คนฟังละบันนี้จ้างซอตึงบากันจ้างซอบากันคนฟังห้ามหนีมันมีตึงโกยละมันมีตึงปีเปิ้นแปลงเวทีวันนี้กระจัดกวางเฮืออายุตังลุ่มข้าเจ้าขึ้นอยู่ตังบนเฮือตัวอยู่ตังลุ่มน้องขึ้นอยู่ตังบนปากไผ่อย่าได้อมก้นไผ่อย่าได้ตวง
โอ้เขาท่าเนอะ
จริง
แหมคำของมันเมินหน่อย
อาก้นไผ่อย่าได้ตะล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 ะ
หนึ่ง
ฮะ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 
สอง
ซอยังมาซอ
อ๋อลืมไปเลย
เอาหัวก้นป่ะน่ะ
เขามึงก็มักแป้งให้กูพ่อลูก
โอ้ย
พ่อดิตีกันเนาะ
ว่ามาว่ามา
เปิ้นแปลงนาเวทีวันนี้ก็กว้างล้ำนะตำมาก็บัดตำนะสูงก็บัดสูงละเปิ้นแปลงคือข้ากันไล่ไม่กล้ากับมึงก่อนข้าใจขึ้นจะไปว่าบาบอกจ้างซอนะเมยิงนี่มันสลิดละบดีนั่งบนเวทีมันคันปีอย่างวอก
เอา ฮะ สวัสดีค่ะ ว่ามาเลย
คือหอดนะวันนั้นไปซอสารโตนกอกไปไล่เปียไอ้หลอกนะภัยบอกก็บอกฟัง
อ้ายแม่จ้างซอพวกนี้เขาปากบดีไปซอที่ไหนเอาเฮาไปเล่าว่าบดี
เอกะ
ปากหมา
กรรมซอวันนี้ฮือมีมางาลายากำเดียวเจ้านะอาวาสจะคอนนะปะกังหลังก่อนเปิ้นนะเอ็นดูและเปิ้นตึงปันนะสตังจะไปฟังลุงลังนักความหันนักความนี่วันนั้นไปซอแม่สวยไปความโก้ยสัทธาเสียปันลาบตึงมาหากะย้อนอีแห่ตัวนี้
อะไร ใครว่า อ๋อ อย่าไปเชื่อมันนะเจ้าขอฟังน้องก่อนฟังน้องก่อน
อันเล็ดน้อง
กะที่ไปซอแม่สวยละทิ้งไปต้อยวันนั้นข้าเจ้ามันนุ่งสั้นจนป้อหันกับปีเจ้าจังเรามาลู่ขึ้นเวทีลู่อู้หมูแจ้งปีปอบะแป้จะบอกเจ้าภาพเมาแล้วว่าเขาซ้ำบ่เอาไหนมันถึงบ่มีไผ่จะมาจำเขาออกเดี๋ยวก็มาจิแก้มจิกลางจิศอกเดี๋ยวก็มาจิแขนจิขาจิศอกเจ้าเลยเปียไอ้หลอกคนกะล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 ะ
อ่ามันอย่างเอี้ยกันแล้วว่ามันหลาบกัน ไปมาไปแล้วไปเลย
เจ้ามาซอวันนี้ละมนใจแต่เล่าละพ่อเจ้าภาพเก่ามาเปิ้นเป็นห่วงเป็นหามบ่มีขี้เล่ามารบกวนลงลังอยู่ตั้งลงฟังตึงบ่มีไผ่ขึ้นไปซอบ้านชิงเล่าบ่ได้ยังบ่พอเล่าขันตั้งแจ้งซอนี่เขายังยอมดลือ
โอ้อากาศเล่าครูบาอาจารย์เราภัยก็จองหมดสมองกัน
วันนี้พายาวเล่าขันตั้งในตองสี่สิบเนอ
มาสองวันนี้ตึกมามีนะในเต้าตึกมามีขี้เราเข้ามางารบกวนไปสองบ้านสัวบัดบาดนุ่มละบาดนวลละขี้เรามากวนนะคืนหุ่งนะวันค่ำบอกกองว่ามีป้อยหลวงนะป้อยลามพ่อเขาเดือดก่อนพ่ออย่างมอละขี้ความนะเป็นเวทีนะสูงละปัจจัยต่อแม่บ้านไล่ความหอมจังซอ
เป็นได้อาย เอา วันนี้ประกาศถึงพ่อแม่พี่น้องเด้อไผ่ขยุบขลำมาเลยการกุ ศล
ปัจจัยหามมาไหน
ฮะ
ที่ยุบการกุศลนะยุบนมพ้นนะวันนี้มียุบนมการกุศลน้ำเกิงชั่วโมงนะที่น้องพรรณีเนี่ยนะ
เอ้ยเนี่ยนมเจ้าบริญญาณแถวหัวเข้าบ่
ไปส่งบ้านสัวฮะก่อนลูกไข่ลาบมาเหลือเจ้าภาพเมาของปอต่อป้อสู่กับเมาเล่าละเข้ามานั่งฟังซอแม่สู่เห็มเล่านะขึ้นไปขอกินเหล้า
เนี่ยหยัง อ๋อ
เสียผมเอาเหล้าขันตั้งฮือยอเมาเอาปีจนต่อแตกยอเงาเงา
ไอ้ โอ้ยบ้าน่ะ
อันแลน้อง
ก็เจ้ามาซอวันนี้มามุ่นใจเจ๊ลำพอเปิ้นแปลงหันซอบ้านชิงวันนั้นก็พออย่างหันเลี้ยงผีปูฝากไม้บงปูตรงเกาบัดดีหลังคาก็บ่มีเด็กกะส่งที่นั่งคนฟังซับว่ามีห้องเดียวย่างปีใครเงี้ยวเลือกขึ้นล่องขึ้นล่องเสียเขาหูดสิบเดียวลักเงี้ยวลงจ้องห้าแถวหัวละอ่อนบานคิง
ไอ้ไอ้ไปยุ่งมัน ใช่ดู เขาปัจจัยได้เงี้ยวดูเขาปั้นขอเพลงมาย่าง
เพลงอย่างเงี้ย
เพลงลืมพูดชีพแต่พระเต้อย่างยาวเว้ย มาหัวเรื่อง
เจ้ามาซอวันนี้ละม่อนบ่มีในเต้า
ที่ไอ้
อะตึงอยู่ตึงเขย่าอะตึงมาต้วงอะตึงมาติด
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เว้ย มันจะโล่มนะ
เด้อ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  มาซอมาซอป่าไผ่ละม่อนบ่มีในเต้าตึงอยู่ตึงเขย่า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  มาซอป่าไผ่ม่อนบ่มีในเต้าตึงอยู่ตึงเขย่าตึงมาต้วงตึงมาติงมาใจจะเหมือนหามซอบ้านคิงพุดหลุมจูดินปอบันเลิกปอบะมันเสียเวทีลมนอนล้มหัวปีจ้างปีก๊อบเวทีขลำพอจุบอจำอาย
อีนี้มันอะไรอย่าง ว้าว อ่า โอ้โหใช่เลย อันนั้นมันใช่บ้านไอ้ดู
เช็ดหน้าไอเหอออกเช็ดหน้าเหรอ
มาโซนาวันนี้เวทีกว้างล้ำนะต่ำนะก็บัดต่ำนะสูงก็บัดสูง
เฮ้ย อย่างน่ะ
โอ้นะชอบพนักให้อึดก่อน
เอะไรอึดไว้ก่อนบอกมันกลิ่นออกไว้แม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ
เออเอาไหมมามา ชะ
ไปโซนาบ้านสูงตึกมาเบือนนะดังนี้มาโซนาวัดนี้นะเวทีนะกว้างขวางเวทีนะบ้านสูงมันปูฝากใบสังยังปะเปงงามงามนะเหมือนพามาบ้านนี้พามก็บักกว้างมาดูตั้งเหยียดขาให้เหลือบ้านฮะแต่งหันนะเต้าก็ตั้งสี่ปูฝากใบงาสังนะห่างห่างที่ที่ฝากนี่พร้อมจ้างปีเสียนซอ
มาแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้างซอ
อ่าอันที่เสียนเล่าวันนั้นนะเจ้าลืมใส่เตียวในเจ้า
ตัดกิ่งเอาไม้นิ้วแล้วเอามากายแป่งตัวปูฟากไม้บงตีเสานาเกนปอเสียขี้เล่าละมาขยเยาอภามซอเสียไม้ละเกนปอซ้ำไปคุดนะคุมตึนเสียภาพล่มละปากันโต๊ะเวทีหอยมัมหอยมีเหียฟื้เหียฟืน
อะยังเป็นหอยหมีแม่
หอยมีก็หอยมีนะกะ
ปี้ปี้อะยังเป็นหอยหมีปี้
หอยมีนะกะเว้ย
พ่อเลี้ยงเจ้าอะยังเป็นหอยหมีเจ้า
นี่จะไปถามไปอย่างฮะ
ยายอะไรเป็นหอยหมีอ่ะ
แล้วก็หอยมีก็หอยมอยนะกะเฮ้ย เอ๊ะอย่างได้ล่ำเหลือฮะ
ได้กะ ที่แรกจะแบ่งหามซองเอาไปไว้ในวัดอย่างซอพอใจหายอย่างยากหัวมันลูกคบ เลยแบ่งหามซอเฮือชัยวัดพานีมาป่าไผ่วันนี้ปนยกมาไว้ตังนอกมนุษย์สุขบัลละมาปีของอากินคนน่ะลนตกกันในยาดงกันไอ้ใบปนน่ะปากก็เสาผามซออ้อมอ้อปะจอดปะเจือไอ้กะลองกอดลวงยาว
เออ มันไม่ได้ในก่อนลวงยาวมันจะไปตรงได้
แล้วเปิ้ลกอดอย่างใดอะแม่
ต้องกอดลวงตั้งหน้าอีกอ่ะ
แอนแน่ ไปนับได้นับกอดนะเฮ้ย
มาได้กอดมาได้กอดมาได้
นี่หยัง
นี่โดนปีโก้หัว
ที่แรกจะแบ่งหามซอเข้าไปไว้ในวัดอย่างซอพอใจหายอย่างยากกลัวมันลูก เลยแบ่งหามซอเฮือชัยวัดมันนี่ละมาซอวันนี้นะเจ้าจนอ้อสะดุ้งเหลียวพอดตั้งบนมีเป็นสีเป็นสี
สุดยอด
เหลียวพอดตั้งบนมีเป็นสีเป็นสันย่องผามของงามตีเพราะสายรุ้ง
โอ้อันนี้ข้าพเจ้าแปลงหน่อยนี่นะ
งามไอ้
เออลายสีขนาดนั้น
บ้านป่าไผ่นี่เปิ้นแปลงผามซอสุดยอดอีแม่
สีฟ้ากันนะดูกับสีชมพูกันนะฮักกับสีม่วงนะโคกนะฮักอีพันอาฮีมอยมาชอบอ่ะ
นี่หนู เฮ้ย มาห้าเนี้ย
เออเออเออ
มาห้ากินตับมาห้ากินไตบะพีพันใบบะไตลูกตอก
มาแห่ปากนะ
เอ้ยบะพีกินหัว
หัวกินหี
โอ้โหเอาแหละ
ชอบล้ำปะ
ฮอ มาซอแต่กันแต่แต่อีแม่ ไอ้ไปว่าอย่างอย่างอันน่ะว่าสวดว่ากายกะ
ก็มึงจะมาอึดปากขันยังมาเดียวน่ะ
ละอ่อนก็นั่งหน้าเวทีเนี่ย
ก็ว่าอะหยาเขาจะไปว่าอะหยากำลังห้อมผามนะสีฟ้าหน้าดูสีชมพูนะห้องสีม่วงอกหักบริสุทธิ์สีขาวฮะ
วอกขี้อย่ามา มาวอก
ไปวอกไปเวิกอย่าง
โอ้แต่กี้บัดจี้ว่าอีเนออีปี้
โอ้ จะไปมาว่าข้างก่อน
เลี้ยงที่ป้านั่งตั้งหน้าผามซอได้ยินว่าได้เจ้า สีฟ้าหน้าดูสีชมพูหน้าฮักสีม่วงอกฮักอีพันนี้หีหมอยอี
ฮะเต้มาหา
มันได้ว่าแต่
ไผ่ว่า
ตัวนะว่า
เต้มาหา
คิงนะว่า
มาแห่เนี่ยโอ้เอาละบ่เฮ้ยไปว่าตอนไหนนะไปตอนมึงวะ
เออคิงนะว่า อ๋อ กึดใจดีๆรอให้ไปว่าใหญ่ๆเออ
สีฟ้าหน้าดูเอาใหม่ใหม่ ก็ตะเกียก็ไล่สีจะดีหรอบ่ะ
อ๋ออ๋อ
สีฟ้าหน้าดูสีชมพูหน้าฮัก
นี่นี่สีฟ้านี่นี่ นี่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 
สีม่วงอกฮักอีพันนี่เออฮาโหแล้วฮาโหแล้ว
นี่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  หัวอย่างไอ้
มาเต้นหาป่อมังอย่างนี้
ก็เปิ้นก็อุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใยกลัวตัวห้ามสีใสลุงบ้านประภัยบะเสียง
เอา งุยก็ไม่สลิดอยู่ได้บัดเตื้อเฮาไปจ้างโซนะแม่เนาะ
ฮะ
สมองกืดเนาะต่างหอนก็เนาะต่างหอนสมองกืดอย่าปากว่าอย่า
แม่นแม่นแม่น เจ้าเจ้า
แล้วประเดี๋ยวเนี่ยเวลาป้นห้อมมาอยากจะไปมาโตก
ก็เจ้าบามาเตอร์อะอย่างไอ้
ก็เติกบัดเติกก็เติกนี่หนู สีฟ้านะโดนสะโพกนะโมโซ่ฮักแล้วอันนี้มันยืดอย่างนี้ในมอมเนี่ย
เออ
เออใครว่าซักเตื้อ
ขอสูมาเต้าเจ้าไอ้ชัยวัฒน์
เออ
ข้าเจ้าเป็นสาวอีแม่เอ๋ยปีนี้อายุเจ้าได้สามสิบสอง
ไง เออ
อันเรื่องผัวที่ผ่านมานี่ก้านิ้วมือนี่นับบักกุม
โอ้
เฮาบัดต้องไปถามหามันมาคืออดีต
อดีต
เอออดีต
อืม
ปีนี้เจ้าเป็นสาวอายุได้สามสิบสองปีเจ้า
เจอ
หมอยดำพึดำผืดเลือเปิ้นบุ๊บไก่แม่ดำเขายัดดำเหลือผมอ้ายนี่ก็นี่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 นี
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันนี้มึงจะมาเตะหัวนี่
่
โอ้อันลำเหลือไอ้มดเข้าไปนี่ตายหมดเนาะประเดี๋ยวเนาะ
อ๋อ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 ไปมามาเข้าหูมานี่เนอะ
เดี๋ยวไอ้แม่ยังได้กระจ้างนะโหมตึงมาเชื่อ
โอ้ ยายบาเจีย
เออตึงมาเชื่อดู
อย่าดูถ
อืมู
กยังซอว่าบ่มีหมอยมันต้องมีนิดหน่อยเรื่องหมอยมันธรรมดา
อ๋อเพลงนี้หมาม่วนเลยเฮ้ย
ถ้ามันยาวยาวแล้วเอาไว้แปลงห้าวตากผ้า ยาวสักสองสามวาจะเฮือไอ้โหนงเอาไปแปลงสายซึ้ง อ่ะ
นะนะหาเรื่องเพิ่มละ
ก็ไปหาเรื่องใหญ่ๆ
เขาป้นอยู่ตั้งหลังดีๆจะไปยุ่งกับป้น
ขอถามเมื่อกันมั้ง
เอ
เอาทำแล้ว
อ
เอาหมวยไม่แปลงสายซึ่งทำแล้ว
เดี๋ยว
เออ
เอาละบ่ะเฮ้ย
โห
แต่แว่ก็แปลง
เอาละบ่เฮ้ย มันตะว่าก็แปลงว่ะวันนี้ก็แปลงเหมาะ
นี่ก็แปลงทำไม
เอ๊ไอมันสำรองกันได้อยู่ก้ามันดีดม่วนอยู่ก้า
มันดังหมาม้วน
แล้วมันดังใหญ่อ่ะ
มันก็ดังหมอยมึงหมอยมึงนะกะ
โอ้โหดังได้ก็ดังได้ก็
ว่า
หมอยมึงหมอยมึงนะกะ
ในขอพิสูจน์ก่อนมาเชื่อเจ้ามาเชื่อ
ว่าไปเลยน้องมันไปดังอะไร
ฮัน
หมอยมึงหมอยมึงเนี่ยว่ะ
หมอยมึงหมอยมึงโอ้แต่ไอ้แม่ เฮ้อ
เออ
หมอยมึงหมอยมึง
หมอยมึงหมอยมึงเนี่ยว่ะ
โอ้โอ้แต่ไอ้แม่
เออมาดังยี่แต่เว้ย
โอ้
เออสุมาป่ะเนี่ย
สุมาเตนายเนอะ
เออ
เจ้าโอ้อันไหนที่เป็นบาปเป็นกรรมก็ขอไอ้ฮับแทนเจ้ากำเนิด
ไอ้ว่าสักเตือ อืม
ฮะ
ทีนี้มาตึงอย่างใดหูดาเอ้า
เอ๊ะดังหน้านี่พอเดือดไอ้ยังกันฮะ
เอ้าขอเบียร์สักแก้วครับ
อ๋อ
อะไร
เปิดเบียร์บ่ได้ยังบ่บอก
โอ้
ท่านนี่อย่าเปิดเฮ้อ บุ้งเดี๋ยวอันนั้นป่อเหย
อันนี้
แหละ
อันนี้เปิดอะไรอย่างฮะ
ฮะเปิดเบียร์นะคะ
โอ้ฮะนึกว่าเปิดถังแก๊สเสียบึ้ง
เฮ้ยลุย
เดี๋ยวเนอะขออนุญาตเนอะ
อ่ะโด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 ตัง
ขอกินสปอนเซอร์สักหน่อย
เฮ้อเฮ้อ แล้วไอ้กินคนเดียวมันไปถูกต้องจะใดอ่ะ
ก็ยังมากินนะ
แล้วของเจ้าไม่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกักกำลังแปลงตั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวกัน
เห็นไหมเห็นไหม
ใส่น้ำแข็งโยเดี๋ยวจะใจเย็น
ชอบบรรยากาศในการได้รับเม
การได้ล้ำเมลัยรวมวงกับเพื่อนโลใจจะหาสุขใดและไม่มีเปรียบปาน
รัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปราน
เริ่มลบลานดีน้ำแข็งโซดาเงาอารมณ์พัน
เลิศรสรันดีน้ำแห้งโซดาเข้าอารมณ์หันปอจบจบจบ จบ
มือเกมมาเกมเงา
จบง้างเลย ง้าง
เนี่ย
ได้สักบาทปอห้องกึ่งเดียวปอ
มันหอมหอมหมาม่วนก้า ฮะ หาน้องพรรณีกินยังแหละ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 
ฮะ เอ๊ะ
น้องพรรณีเบียร์ก็บกินน้องพรรณีเหล้าก็บกิน
เจ้า มากินเจ้า
น้องพรรณีน้ำก็บกิน
มากินเจ้า
มากินอย่างเดียวตะ
กินอย่างเจ้า
มันกินใบลอย
ไง โอ้ว่าแล้วอ่ะพี่ พี่ อ๋อ
<laughs> เลยเอาก่อนเอาก่อนเผาอ่ะ
เอ๊จะให้ยาใดหาขอขอขอลองจิ้มก็ได้ค่ะเอาเอา
เอาสีอ่ะ เอาไปได้นะตัวเกยกี่สักเจอเงียบไปเลย
แมวนะแมวนะ
อะไรอย่างก็
แมวเออน่ะนะแมวตัวหลวงนะ
อ๋อ
ขออนุญาตนะเจ้าเนอร์บางคนบางท่านประกอบว่าจ้างซอนี่เป็นแบบอย่างฮือกับเยาวชนนะเจ้าเนาะเหมือนกับเฮาเป็นเน็ตไอดอล
อ๋อ อ่า ไอดอล
อ่าน่ะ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 ละอ่อนเพื่อจะพอนะเจ้าบางเตื้อบางทีมันเป็นเพียงการแสดงบัดใด
ครับ เออแต่กะแต่กะ
ไปจ้อยไปซอไหนนี่น้องมาเจ๊กีนี่แม่
เอาแต่เนาะ
แต่ว่าหยังเฮาเอาใจกันเจ้าเตื้อคนฟังเปิ้นมีน้ำจิต
ยัง อืม ครับ
จ้างซอมีน้ำใจ
ครับ
จิบเหี่ยคนน้อยสองน้อย
เออ ยังคอแห้งเลย น้องจะไปอู้นอกกะคอแห้งดีๆกะฮะเอาเนอะเอาลงมาละมาละมาละ อ่าอันนี้
ปกติแล้วแม่เหยเจ้า
น้ำนี้เป็นเจ้าธรรมดาเนอะ
เจ้าเจ้าจะจะบาดแตะต้องเลยนะเจ้าเพราะว่าตั้งแต่เข้าวัดสามาก่อฮักษาศีลนะเจ้า
เหล้าเบียร์นี่นะ โอ้โหมันเอ้า อีนี้มันยากขนาดกะ <laughs> แต่ก่อนจานเย็นจานเย็น
พี่ พี่
ไปลองเนี่ยไปลอยอยู่ด้วยก่อน
พี่ พี่เข้าใจแหละพี่
อ่า ฮ่าฮ่า
พี่เข้าใจแหละป้นส้มปากเข้าใจแหละ อ๋อไอ
เอาเนอะ ไอ้เปล่าเรามานะเนาะอ่า
อะไร ป้าป้าค่ะวันนี้ป้ามากี่คนนะ
เฮ้ย
ป้าป้าค่ะ
ฮึบปะฮึบปะฮึบฮึบมาละมาละมาละ
วันนี้ป้ามากี่คนนะ
ครับผม
ป้าสั่งละอะไรหรือยังกุ้งแห้งเยอรมันหนูชอบชอบป้าขามาหาหนูยำเลงยังมาเอาสีแดงเอาสีเขียวมายัง
เอานี่นี่นี่ครับอันนี้ของผมนี่ของผม ก็เดี๋ยวกลาง อันนี้
อ๋อ
อ่าอันนี้แค่เริ่มต้นป๋าบอกแค่เริ่มต้น
อันนี้กิฟเป็นน้ำใจอ้ายอย่างก็เจ้าอ้ายอย่าง
อ่ากินน้อยๆแต่กินจะได้นักนะเบาๆเนอะจิบพอ
ไอเอ หูชื่อเหมือนเดียวกันเลย
เนาะสูชื่อหยัง
ฮะ ไอเอกา
โอ้
อันนี้ชื่อเล่นน้องอึง
ไอ้เอน้องอึ่งวะ
โค โค
โอ
แต่โค้
ย
ขออนุญาตนะเจ้าขออนุญาต
มันแหมชื่อมีแล้วกะ
ขอฮะ
โอ้ อึ่งในพ่อป่าเปิ้น
คือพ่อไอ โอ้จะตาบอกกองแห้งฮานี่เบ้
แหมว่าได้แบงค์ร้อยแล้วบ่เฮ้ย
ยฮานี่เบ้ย